ก็นะครับวันนี้ก็มาเปิดวิธีการยิง ad นะครับวันนี้ยิง ad ให้ตัวแทนนะครับ ผมก็จะคอยดูอยู่ทุกวันนะครับ ad เนี่ยอย่างเพจสร้างใหม่ๆนะครับผมต้องพยายาม test นะครับ test รูปภาพ ทุกเขาเรียกทุกสินค้าอย่างอันเนี้ยเป็นธุรกิจประกันนะครับที่ผมยิงให้ตัวแทนอยู่นะครับ ผมต้อง test ว่าตัวไหนเนี่ย จะวิ่งดีและกลุ่มไหนจะเข้าถึงดีก็คือการเข้าถึงดีก็คือ นอกจากเข้าถึงดีแล้วจะต้องมีการทักข้อความที่ดี และทำให้ข้อความนั้นถูกที่สุดนะครับ ซึ่ง ถ้ามันง่ายอย่างนั้นนะครับ ผมว่าทั้งประเทศเนี่ยก็คงจะร่ำรวยมากๆทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยก็ทำเพจตัวเอง ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ในการปรับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเจอ ad ที่ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วเราเจอ ad ตัวที่ได้ข้อความทักที่โอเคที่สุดนะครับ อย่างนั้นเนี่ยก็ยิงในอุดรนะครับ ยิงในอุดรทีนี้
เก็บเห็ดไม่ได้ยาก
ปกติผมจะยิงเนี่ยหลายจังหวัดนะครับ บางคนยิงทั้งประเทศนะครับ ทีนี้มันจะมีกลุ่มลูกค้าเยอะถ้ายิงทั้งประเทศหรือยิงหลาย ๆ จังหวัด ทีนี้ เรามายิงในจังหวัดเดียว นะครับ ในจังหวัดเดียวทีนี้วิธีการคือเพจใหม่นะครับ เราก็ต้องแบบ ให้ AI เนี่ยเรียนรู้ไปหาลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ที่ไม่เคยรู้จักเพจเรามาก่อนนะครับ โดยยิงไปเรื่อยๆครับ test ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะค่อยๆเรียนรู้ มันจะเก็บเขาเรียกว่าเก็บ audience นะครับ เก็บ customer audience นะครับ ก็คือเก็บข้อมูลลูกค้าเข้ามาที่เพจเราว่าให้รู้จักเพจเรา ทีนี้วันนี้ผมก็ยิงตัวนี้ครับ ผมยิงแบบข้อความเป็นรูปภาพนะครับ วันนี้ test เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือว่า เราจะยิงวิดีโอนะครับ เป็นนะครับ คุณเป้นะครับ ที่เจ้าของเพจตรงนี้นะครับ ก็สร้างการรับรู้นะครับ ให้เขารู้จักว่าเรามีตัวตนเนี่ยครับ ผมยิงเป็นวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอที่คุณเป้นะครับ ได้ทำการสื่อสารเกี่ยวกับ ประกันนะครับ เกี่ยวกับโรคมะเร็งโรคร้ายเนี่ยจะอะไรยังไงนะ เป็นข้อมูลที่ดีมากๆนะครับ และให้คนได้เห็นนะครับ คนที่เคยดูโฆษณาเป็นรูปๆของคุณเป้นะครับ ในโรคร้ายในแบบ การซื้อประกันโรคร้ายต่างๆ เนี่ย เขาก็จะกลับมาเห็นวิดีโอคุณเป้ที่ผมยิงเข้าไป เพราะตัววิดีโอเนี่ยผมจะยิงกลับไปหาคนที่เคยดูโฆษณาทั้งหมดนะครับ วันนี้เราจะยิงแบบนี้ นะครับ เพื่อเก็บ audience ข้อมูลมาอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะยิงเราจะหาเทคนิคไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่ผมทำอยู่ทุกวัน นะครับ ทั้งของเพจตัวเองนะครับ test ของผมเนี่ยเพจตัวเองผมก็ test อยู่เรื่อยๆนะครับ ทุกวันนี้ก็ยัง test อยู่นะครับ เวลายิงอ่ะแต่ว่ามันจะเจอ Ad ของเราอ่ะมันจะเจอ ad ของเราที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะรู้ว่าad ตัวนี้ ad ตัวนี้ ad ตัวเนี้ย2 1 2 3 4 ตัวเนี้ยใช้เอามายิงแบบแล้วคอย test ไป test มาได้นะครับแล้วมันจะต้องใช้เวลาในการ สะสมให้คนเห็นเพจเรานะครับเราก็แบบ เขาเรียกทำหลายองค์ประกอบนะครับ อย่างที่บอกครับ เพจผมเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะเพจผมเนี่ยเพราะว่าเพจผมเนี่ย ผมทำหลายองค์ประกอบจนมันสามารถทำยอดขายได้ทุกเดือนนะครับทีนี้ผมก็จะใช้เทคนิคเดียวกันกับเพจลูกทีมของผมเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากให้เป็นตัวอย่าง อย่างหนึ่งนะครับก็คือความสำเร็จนะ ของการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่องค์ประกอบเดียวที่จะทำแล้วทำได้เลยนะครับหรือออกมาเป็นผลงานเลย ทีนี้เนี่ยมันก็ใช้หลายองค์ประกอบแต่มัน มีวิธีครับสำหรับผมที่ทำมาได้แล้วนะครับผมที่ทำยอดขายได้ทุกเดือนจากออนไลน์นะครับมันมีวิธีดังนั้นผมก็ใช้วิธีนี้แหละหลายๆองค์ประกอบนะครับคัดสรร test ad นะครับแล้วก็สร้างการรับรู้สร้างการจดจำสร้างการมองเห็นสร้าง เขาเรียกว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับพอคนรับรู้คนรู้จัก สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์คนรับรู้เยอะขึ้น คนก็จะเข้าถึงมากขึ้น คนก็จะจำเพจได้มากขึ้นคนก็จะจำ บุคคลในเพจนั้นได้มากขึ้นนะครับคนก็จะเชื่อถือมากขึ้นไว้ใจมากขึ้นนะครับยอดขายก็จะค่อยๆมาค่อยๆมา จนถ้าเราทำสม่ำเสมอเหมือนรถนะครับเติมน้ำมันให้วิ่งไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยมันก็จะรันแล้วครับรันยาวเมื่อคุณเติมน้ำมันเช่นคุณอยู่ตัวปั๊บเนี่ยคุณเติมน้ำมันไปก็คือเติม ad ยิง ad ทำคอนเทนต์ดูแลบริการลงรูปที่เนี่ยเหมือนเพจผมอ่ะมันจะมียอดทุกเดือนเลยมันจะรันยาวแล้วแต่ถ้าผมเนี่ย หยุดทำเมื่อไหร่มันก็สะดุด stop ไปได้เหมือนกัน นะครับแต่ตอนเนี่ย ให้ผมหยุดยิงเนี่ย หลายๆ ครั้งก็มีลูกค้าติดต่อเข้ามาทำเองโดยอัตโนมัติก็มีนะครับแต่ว่าเราก็นิ่งนอนใจไม่ได้เราก็ต้องหารายชื่อผู้มุ่งหวังคนใหม่ นี่คือการขายที่ถ้าใครเป็นนักขายเนี่ยก็จะเข้าใจว่าการหาลูกค้าผู้มุ่งหวังรายใหม่ๆให้เยอะที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ออนไลน์มันสามารถหาลูกค้าผู้มุ่งหวังรายใหม่ๆได้ นะครับได้แบบว่าคุณไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกไปเคาะประตูบ้านใครไม่ต้องไปแจกใบปลิวคุณแค่นั่งอยู่บ้านเนี่ยนะครับ แล้วเราแค่ test ad นะครับแล้วก็ทำเพจแล้วก็สร้างตัวตนสร้างการรับรู้สร้างการจดจำไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ สร้างไปเรื่อยๆแบบนี้ครับมันก็ กระบวนการอะไรมันก็สบายกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับ